เค้กสวัสดีจ้า กินนมแล้วก็หลับ ดีแท้อีหล่าชามินนี่ เพิ่นผม คิ้วเริ่มดำแล้วพี่น้องครับนี่ คิ้วผม ผมเป็นสาวแล้ว บาย ไว้เสียงโกน นั่นสะดุ้งนั่นนั่นหลับดีจังเลย ชามิน น้องชามิน กินแล้วก็หลับดีขนาดเลยครับ ยังสะดุ้งอยู่ครับ